พี่โดเดี๋ยวครับพี่
สวัสดีครับ
พี่หามวยมันๆให้ผมได้ป่ะพี่ตอนเนี้ยอยากโดน2-1
คือ มวยมันเหรอ
ใช่พี่แก๊งไหนพร้อมปะ
อืมเดี๋ยวดูให้
ได้ได้ครับพี่
ได้ได้ครับ
หาแบบเอางี้แบบ ก็คือเอาเอ้ยผมไม่หยิบรถเอาลมแบบ แก๊งที่แบบอยากลองอ่ะอยากลองก็ได้พี่
อืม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 
ถามแก๊งไหนว่าอยากลองกับพวกผมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้แล้วก็แบบ
10203040
เดี๋ยวจะ
ถ้าเขาแบบทำอุ้มได้มากกว่าแล้วเขากำหนดอะไรเงี้ยพี่ลองไป
10203040
แบบกางให้เขาดูว่ามันมีอะไรบ้างว่าแบบ ที่เขาจะได้หลังจากที่เรียกว่าผมก็ support เขาค่าที่เขามาตีด้วยแก๊งละล้านก็ได้อะ
ได้ได้
ผมอยากลองไงว่า 2-1ตอนนี้ยังไหวอยู่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ได้ได้ครับพี่ได้ครับเอา
ครับครับครับ
เอาแบบเขาเต็มที่เลยนะพี่แบบเต็มที่สักแบบ เล่นเล่นกันไม่ต้องแบบบัตรเยอะก็ได้ครับพี่เอาแบบสนุกสนุก
อืมอืม ได้ได้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพี่ลองประเมินให้เดี๋ยวพี่จะจัดการให้เดี๋ยวติดต่อให้ครับ
ได้ได้ครับพี่เพราะว่าผมแบบเห็นแก๊งในเมืองใหม่ๆเขายังไม่เคยลองแบบกับแก๊งใหญ่ๆไงพี่
โอเคครับ อืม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 เดี๋ยวพี่เรียกให้
สวัสดีครับพี่โน
เข้าทาง
สวัสดี
ไม่ไม่
ก็มาเล่นอยู่หรอก
ครับ
ไม่ได้เอาตายอะ
ได้ได้เลย
เขาได้แบบรู้ว่าเขาพลาดตรงไหนอะไรตรงไหนบ้าง ที่แบบไม่ได้เอามาแบบเพื่อความแค้นหรือว่าอะไรนะพี่แบบอยากลองเฉยๆว่า2-1ตอนนี้พวกผมยังไหวอยู่ไหม
โอเคได้
แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ทีซี
โอ้ยเหนื่อย มันไม่เหนื่อยเพราะอะไรนะถ้ากูอยู่มันไม่มีปัญหาตอนกูไม่อยู่กูรู้สึกอื้อหือเรื่องเยอะยิบหายเลย
พี่รับคนที่แบบ มีความคิดสร้างสรรค์เข้าไปในทีซีสักคนก็ได้นะครับไม่ต้องเอามาทำงานอะ เอาให้เขาแบบคอยคิดว่าควรจะทำอะไรต่อไปของทีซีอะ ไม่ใช่แบบพี่เป็น main อะถูกแล้วพี่แต่ว่าคนที่ช่วยพี่คิดมันก็ต้องมีไม่งั้นถ้าพี่คิดคนเดียวมันจะตายเอานะพี่
มันก็จริงอ่ะ
ใช่พี่อย่างน้อยรับมาสักคนหนึ่งอะรับเข้าทีซีแล้วก็แบบ ให้พวกสวัสดิการเขาดีๆเขาจะแบบ มีเขาคนไอเดียสร้างสรรค์เยอะพี่ที่เนี่ยผมว่าที่ผมเห็นที่พี่ขาดก็คือ ตอนนี้น่าจะขาดแค่คนที่คอยแบบช่วยพี่คิดหรือว่าช่วยแดนนี่คิดการกิจกรรมต่างๆของทีซีที่ควรจะจัด
ไม่ต้อง
เพราะว่าไม่พี่ได้ไม่นั่งเบื่อกันด้วยไง
เจอเพื่อนแล้ว ไปแล้วครับ
มันไม่มีเวลามานั่งคิดอะดิเรื่องมันเข้ามาตลอดเนี่ยพอมันเข้ามาปุ๊บมันไม่เลยไม่มีเวลามา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทำอะไรแบบนั้นอ่ะ
ผมเลยหาบอกให้พี่ว่าแบบลองหาสักคนสองคนก็ได้แบบ
เนี่ยเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวหลังวันที่7เนี่ยเดี๋ยว เพราะว่าพี่จะมาจริงจังทีซีแล้วล่ะ
อืม อย่างน้อยกิจถ้าแบบไม่อยากโฟกัสพวกผมก็โฟกัสแก๊งเล็กๆหากิจกรรมอะไรให้เขาแบบเล่นกันดูก็ได้ครับพี่
บอกว่าพี่แท็กซี่ครับ
แก๊งที่กำลังโตอ่ะ
เอาจริงๆแก๊งเองพี่ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยนะ พี่ส่วนใหญ่พี่จะไป ดูพวกไอ้พวกแก๊งใหม่ๆอะไรพวกนี้มากกว่า
อ๋อ
ดูว่าเขาเออยังขาดอะไร ช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง แล้วก็เคยแนะนำสอนเขาอะไรพวกเนี้ยว่าเออวิธีการเล่นหรืออะไรพวกเนี้ยขั้นตอนต่อไปตอนนี้เขาเอออาวุธมีอะไรแล้วมั้งคือพี่จะเช็คความเคลื่อนไหวของทุกแก๊งเลยแก๊งใหม่
อ๋อ ดีดีอยู่ครับพี่ดี
ๆจะไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่าครับเพราะว่าของแก๊งใหญ่ๆพี่ไม่จำเป็นจะต้องไปวุ่นวายอะไรกับเขาแล้วอะเขารู้ตัวเขาอยู่แล้วอะ
หาวิธีผมว่าพี่ลองหาวิธีดันเขาขึ้นมาแบบ ให้เขาแบบตามทันสักหน่อยก็ยังดีไม่ใช่เรื่องถ้าสักทางใดสักทางหนึ่งก็พี่ให้ตามทันสักทางหนึ่งอะ
มันก็ มันขึ้นอยู่ที่เราอย่างเดียวไม่ได้มันต้องขึ้นอยู่ที่เขาด้วยอะ
ใช่ใช่พี่
เขาก็ต้องเข้ามาเล่นต้องเข้ามาฟาร์มต้องเข้ามาทำอะไรอ่ะถ้าเกิดเขาแบบ มา40ไอ้เหี้ยแต่เล่นจริงแค่10กว่าคนนี่ก็มันก็ไม่ไหวอ่ะกูก็ดันให้ไม่ไหวหรอก
ครับพี่
ตอนนี้กำลังดูอยู่แก๊งไหนถ้าไม่เคลื่อนไหวอะไรกู ถ้าเกิดว่ามาในเวลาที่สมทบแล้วมาใช้ช่องโหว่อะไรพวกเนี้ยกูเคลียร์เลย
ดีดีอยู่ครับ แล้วเรื่องจักรพรรดินี่บ้านเป็นไงบ้างครับพี่
บ้านอะเสร็จแล้วแต่เหลือแค่ว่าตอนนี้เหลือ location ไง
ใครเป็นคนดูแลครับ พี่เอ็กซ์เหรอพี่
อืมก็ใช่ใช่ใช่ไม่คือบ้านเสร็จแล้วเหลือ location อ่ะเราแจ้ง location เขาไปยังอ่ะของสามแก๊งอะไอโคอีอินเวด แล้วก็เอซเขาได้ที่แล้วอ่ะของเราได้หรือยังอ่ะ
เอ้ยไปคุยกันตรงนู้นก็ได้พี่ตรงนู้นอะตรงนู้นก็ได้มุมนู้นดีกว่า
โอเคโอเค
พี่ขับรถไปเลยก็ได้ครับ คือผมต้องบอก กับพี่เอ็กซ์อย่างนี้ด้วยครับพี่ว่า
ลุงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เรา
เดี๋ยวขอคุยธุระก่อนครับสักครู่นะครับ
ยังยัง
มัน คือต้องให้เขามาดูตรงนี้บ้างครับพี่ไม่ใช่ไปแต่เลดเอ็มเพราะว่าถ้าไปทุ่มเลดเอ็มเดี๋ยวตรงนี้แย่นะพี่
พี่ก็จะพูดแล้วล่ะวันนี้ล่ะ พอพี่ก็เพิ่งกลับมาเฮียเหนื่อยยิบหายเลยกู
อืม เดี๋ยวมันจะ
งานข้างนอกก็เหนื่อยแล้วกูเข้ามานี่อีกโอ้โหมันเหมือนแบบไอ้เฮีย เออแดนนี่จัดการให้พี่หน่อยพี่ติดธุระอยู่ปะ
ถ้าจับสองแบบสองที่อย่างเงี้ยมันจะไม่มีที่ไหนดีสักที่หนึงเลยนะพี่ เพราะว่าทีมงานเรามีชุดเดียวนะ
เพราะอืมใช่ คือตอนนี้งานตรงนู้นนะกูเข้าใจว่างานนู้นมันเดินไอ้เหี้ยแต่งานตรงเนี้ย มันจะปล่อยไว้ไม่ได้เว้ย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่ามันคือที่หลักนะอันเนี้ย ประเทศ JK ใช่ครับ
จะมาทำสองอย่างพร้อมกันมันไม่ได้อะ
JK เข้าใจอยู่
ทีมงานเราไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
เข้าใจเข้าใจเขาอยู่ว่าเขาก็ทำตรงนู้นเต็มที่อยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าทิ้งตรงนี้ไปมันก็ไม่ได้อะ ยิ่งห่างยิ่งแย่
แล้วคนตรงนี้ได้ยังไงอะ
ยิ่งห่างยิ่งแย่พี่
นี่แหละเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกูจะรอคุยแหละ
ตรงนู้นทำแค่เบสออกมาก็ได้ครับพี่แล้วพวกผมเล่นกันมันมีไอเดียอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าแบบ
ไม่เคยตรงนู้นพี่ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเขาเลยไม่ได้ไป ดูไม่เข้าไปไม่ได้ไปอะไรกับเขาเลยแต่ฝั่งนู้นนะพี่ไม่ได้สนใจแล้วพี่โฟกัสแต่ตรงนี้อย่างเดียวอะ
ใช่ใช่ ทีมงานเรามีชุดเดียวมัน แบบผมก็คิดว่ามันไม่ทันอ่ะ
ไม่แล้วเราพื้นที่เราอะ ได้ยังของเคเคอะ
อืมเดี๋ยวรอลุงมาพรุ่งนี้ครับพี่ พรุ่งนี้น่าจะได้คำตอบเลยแบบแล้วบ้านเป็นไงบ้างพี่โมเดล
อืมอืมอืม ดีดีสวยสวย
โมเดลตัวเกมหรือว่าอันใหม่พี่
อันใหม่ครับทำเองหมดเลย
โอ้เบื่อแล้วดิพี่มันไม่กันฝนน่ะพวกเนี้ย
อันนี้ใหม่เลยคือน่าจะกันด้วยแหละอันนี้คือสร้างเราสร้างเองเลย
กันฝนได้หรือยัง
เราทำเองหมดเลย พี่ว่าได้ครับ
ใจผมมาอยากได้บ้านแบบคืออยากได้มันมีแค่สี่หลังอะอยากได้บ้าน interior พี่ คือเขาแบบเขาบอกว่ามันสาเหตุที่เขาลงไม่ได้เพราะว่ามันพื้นที่มันเล็กใช่ไหม
อืมไม่รู้ว่าเรื่องอันนี้พี่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเลย
เอานึกว่าพี่เข้ามายุ่งนะนี่เพราะว่ามัน
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง
เป็นของทีซีไงพี่ของทีซีจัดให้ไง
บอกให้เขารอก่อน เดี๋ยวพี่ต้องมาว่ะงานเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวมาแป๊บเดียวนะ
พี่คิดว่าถ้าในความคิดพี่พี่จะดึงใครเข้ามาช่วยเรื่องตรงนี้อะพี่
อืมคิดไม่ออกเลยอะ
หมายถึงว่าคนที่ช่วยพี่นะไม่ใช่เกี่ยวกับพี่เอกนะไม่ได้เกี่ยวเรื่องเซิร์ฟแล้วอันนี้เกี่ยวกับของทีซี
หมายถึงอะไรนะขออีกรอบ
คนที่คอยช่วยคิดกิจกรรมของทีซีอ่ะพี่
โอ้โห มองไม่ออกเลยอันนี้พูดจริง ยังมองใครไม่ออกเลย เพราะไม่มีเวลาไงไม่มีเวลาไปนั่งมองใครไง
อืม เข้าใจอยู่ครับพี่เหนื่อยเหนื่อยอยู่แล้วตอนนี้แก๊งอะไรตีกันนะพี่ หรือว่าเคลียร์หมดละ
เดี๋ยวนะต้องเปิด เดี๋ยวต้องดูตารางแป๊บนึง
เบาเหรอครับไม่น่าเบานะ ไม่ได้ปรับเลยนะ
ตอนนี้ก็มีเสียไม่ได้กับสปาร์คลี่
เหมือนเดิมนะผมก็พูดเสียง พี่โนอะดังเสียงผมอะไม่เบาหรอก
แล้วก็มี มายาลาบกับ VLZ อ่ะ
อ๋อตีกัน
ใช่ใช่สองคู่แต่ตอนนี้น่าจะขอจบแล้วมั้งคู่หนึ่งน่าจะเหลือเสียไม่ได้กับสปาร์คลี
อ๋อ
เขายังอยู่หน้าทีซีไหมมาพร้อมยังพี่ได้ไป
เอาเลยครับพี่เดี๋ยวผมไปกวนพี่แล้วพี่ไปทำธุระของพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว
ได้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปร้านกาแฟดีกว่า
ครับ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 
สวัสดีครับพี่